ข่าวสารและเสียงจากฟ้าสวรรค์ มายังท่าน ในเวลานี้ มีดังต่อไปนี้ จง มุ่งมั่นใช้ชีวิต อยู่ภายใต้ความรักของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ ให้อภัยบาปมากมาย ทั้งของเจ้าและของผู้อื่นได้ จงสวมความรักของเรา ราวกับเสื้อคลุมแห่งความสว่าง ที่ปกคลุมเจ้า ตั้งแต่หัวจรดเท้า ลูกเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะความรักที่สมบูรณ์นั้น ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย จง มองดูผู้อื่นด้วยสายตาแห่งความรักจากมุมมองของเรา นี่คือวิธีที่เจ้าจะเดิน ในความสว่างซึ่งเป็นสิ่งที่ ทำให้เราพอใจ เรา อยากให้ผู้ที่เชื่อในเราเต็มไปด้วยความสว่าง ที่มาจากการสถิตอยู่ด้วยของเรา เราเศร้าใจ ยามที่ความมืดเข้ามาบดบังความสว่างนี้ ลูกเอ๋ย จงหันกลับมาหาเรา ผู้เป็นความรักครั้งแรกของเจ้า จงหันมามองดูเราในความบริสุทธิ์ แล้วความรักของเราจะโอบล้อมเจ้าไว้ในแสงสว่างของเราอีกครั้ง ขอพระผู้เป็นเจ้า ทรงสถิตอยู่กับท่านอย่างต่อเนื่อง และขอให้ท่าน ได้รับกำลังความชื่นชมยินดี และการเยียวยารักษาจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ในเวลานี้ และทุกๆวัน อาเมน